ส่วนประกอบจะมีแค่สามอย่างเท่านั้นเองนั่นเองนะครับ นี่ ก็เป็นปลากระมังนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับ กำลังสวยๆเลยครับไซส์สวยๆเลยเหยื่อยังเหลืออีกเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใช้เหยื่อไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ ผลงาน สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เหยื่อตกปลาเกล็ดแบบง่ายๆนะครับตกหมายธรรมชาติในงบ ประมาณหกสิบบาท ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ส่วนประกอบจะมีแค่สามอย่างเท่านั้นเองนั่นเองนะครับเดี๋ยวอย่างที่หนึ่งนะครับ มะพร้าวไผ่เขียวครับอันนี้ได้มาสักพักเริ่มขึ้นรานิดหน่อยอันนี้ผมใช้เป็นของตองหนึ่งนะครับเนื่องจาก หาได้ง่ายในพื้นที่ที่อยู่นะครับ แล้วก็ราคาถูกครับยี่สิบบาท อย่างที่สอง ก็เป็น มะพร้าวใบเตยนะครับอันนี้ ก็ใช้ของตองหนึ่งเหมือนกันนะครับ ราคายี่สิบบาทนะครับ อย่างที่สาม นะครับ เหยื่อปลารวมมะขวิดนะครับของตองหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ราคายี่สิบบาทตัวนี้ค่อนข้างจะ เหนียวเหนียวนะครับแล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะแรงนะครับ ครับเมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับหน้าตาของเหยื่อเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ กลิ่นจะหอมฉุนเลยนะครับ กลิ่นค่อนข้างจะแรงนิดนึง โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราเหยื่อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา ไปทดสอบกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหมายที่เราจะมาลองเหยื่อกันนะครับอันนี้เป็น หนองน้ำ ธรรมชาตินะครับ นี่จุดที่ผมลงก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ ตะกร้อที่ใช้นะครับก็จะเป็นตะกร้อตัวตัวเล็กๆนะครับแค่นี้เอง นะครับแล้วก็เบ็ดจะเป็นเบ็ดเบอร์สามนะครับ เพราะว่าปลาที่นี่ตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็พอมีนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นะครับ ก็จะเป็นตะกร้อผูกเองนะครับ เหยื่อไปผสมน้ำนะครับไม่ต้องให้ชุ่มมากนะครับ พอดีหมายที่ตกเป็น น้ำนิ่งนะครับก็ต้องการให้เหยื่อมันฟุ้งไวๆหน่อยนะครับให้ปลาเข้าเร็ว นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับสามคันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับกระมังน้อยครับ มันมา กระมังตัวที่สอง โอ้ตะกร้อแตกอะ กระมังครับ ใสสวยเลย กระมังอีกแล้วครับ ตะกร้อพังหมดแล้วครับ กระมัง <laughs> ตะกี้คันนั้นก็กินครับแต่ว่าไม่อยู่ครับได้คันนี้ก็กินพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ย กระมัง กระมังอีกแล้วครับกินติดติดกันเลย ปลาทูก็มีครับ <laughs> สองตัวเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานสำหรับเหยื่อสูตรนี้นะครับ อืม ก็เป็นปลากระมังนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับ กำลังสวยๆเลยครับไซส์สวยๆเลยเหยื่อยังเหลืออีกเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใช้เหยื่อไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ ผลงาน สำหรับเหยื่อสูตรนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากได้เหยื่อสูตรนี้ก็เดี๋ยวผมฝาก ช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างครับน่าจะเป็น line นะครับ line ไอ ดี ก็ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับราคาหกสิบบาทครับค่าส่งก็ ห้าสิบบาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้หรืออาจจะใช้เป็นการประยุกต์ใช้ของค่ายอื่นก็ได้ครับก็น่าจะได้ผลที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเหยื่อตัวนี้มันจะจุดเด่นคือมันมีส่วนผสมของมะพร้าวเยอะครับเวลาเวลาลงน้ำเนี่ยเหยื่อมันจะฟุ้งเร็วนะครับเรียกปลาได้ดี นะครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ